สวัสดีเจ้า ขอต้อนฮับสู่ช่องของสาวยองบ้านทานะเจ้า วันนี้ปอยจะโจนมาแป๋งขนมจากแป้งกล้วยเจ้า กล้วยตี้มันขึ้นอยู่ต๋ามบ้านแล้วก็ต๋ามสวนของเฮานี่นะเจ้า สามารถเอามาแป๋งข้าวแป้งเปื้อเอาไว้กิ๋นได้นะเจ้า ก่อนอื่นนะเจ้า เฮาจะเอากล้วยดิบไปปอกเปิกเจ้า แล้วก็เอาไปซอยเป๋นแว่นๆ นะเจ้า แล้วก็เอาไปตากแดดนะเจ้า ละไว้ประมาณ 3 ถึง 4 วัน หื้อมันแห้งดีๆ ก่อนนะเจ้า เปิกมันแกะออกแล้วก็เอาไปใส่เป๋นปุ๋ยบ่าลำไยได้นะเจ้า กล้วยแห้งสนิทดีแล้ว เฮาเอามาต๋ำเจ้า อันนี้เป๋นวิธีง่ายๆ ใผมีเครื่องปั่นจะเอาไปปั่นก็ได้นะเจ้า แต่ปอยเลือกวิธีต๋ำเอา เพราะว่ามันง่ายดีเจ้า แล้วก็เอามาร่อนอย่างอี้ในกระชอนแหมกำนึ่ง เปื้อตี้เฮาจะได้แป้งกล้วยตี้มันละเอียดแต๊ๆ นะเจ้า แป้งกล้วยเนี่ยจะมีสารอาหารนักขนาดเลยเจ้า ต่างประเทศเปิ้นจะฮ้องว่าซุปเปอร์ฟู้ดอี้นะเจ้า จ้วยในเรื่องของก๋านป้องกั๋นมะเร็งลำไส้ จ้วยเรื่องก๋านย่อยอาหาร ควบคุมน้ำตาล ลดก๋านเกิดโรคเบาหวาน แล้วก็โรคไตเจ้า วันนี้ปอยจะแป๋งขนมแพนเค้กนะเจ้า จากแป้งกล้วยเจ้า ปอยก็จะใส่ไข่ลงไปสองแก่นนะเจ้า ใส่เกลือ ใส่น้ำมันหน่อยนึ่ง แล้วก็ใส่นมเจ้า แล้วก็เอาแป้งกล้วยนะเจ้า เอามาใส่ลงไปในขนมนะเจ้า กุนทุกอย่างหื้อเข้ากั๋นเนาะ ก็จะได้แป้งกล้วยสีนี้เลยเจ้า เอาไข่ขาวตี้เหลือนะเจ้า ไปตี๋จ๋นมันขึ้นฟูอย่างอี้นะเจ้า แล้วก็เอามาผสมกับส่วนผสมตี้เฮาเยียะไว้ต๋อนแรกนะเจ้า ปอยจะมาแป๋งแม่พิมพ์นะเจ้า โดยใจ๊ใบตองเจ้า คดๆ ใบตองนะเจ้า แล้วเดี๋ยวเฮาก็จะเอาไปใส่ในกระทะเนาะ หยอดแป้งขนมตี้เฮาแป๋งต๋อนแรกลงไปนะเจ้า เฮาจะใจ๊ไฟอ่อนๆ ก่อยๆ ย่างหื้อมันก่อยๆ สุกนะเจ้า ก็จะได้ขนมแพนเค้กนุ่มๆ ฟูๆ อย่างอี้นะเจ้า เฮาก็จะซอยกล้วยใส่ลงไปตวยนะเจ้า อันนี้ก็เป๋นกล้วยน้ำว้าปกติบ้านเฮานั่นนะเจ้า บ่ได้ใส่กล้วยหอมอะหยังเนาะ ขอบคุณตี้เข้ามาผ่อคลิปของปอยนะเจ้า จ้วยกดไลก์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อกั๋นตวยนะเจ้า สวัสดีเจ้า